เบื่อ วันนี้จะมีอะไรให้เด็กเกเรอย่างเราทำบ้างไหมเนี่ยฮะนั่น ลูกหมานี่ฮ่าฮ่าฮ่าแหมมาทำนั่งหน้าซื่อยียวนกวนประสาทดีนักถ้าเราเดินผ่านไปเฉยๆก็เสียชื่อเด็กเกเรหมดมันต้องทำอะไรให้สนุกสนุกจะได้ไม่เสียชื่อเด็กเกเรแบบเรา น้อยมาทำหน้าน่ารักนักหรอระวังตัวไว้ให้ดีนะเจ้าหมา1 2 3
ยายปูเป้เธอทำอะไรของเธออะดูสิลูกหมาน่าสงสารนั่งอยู่ดีๆเธอไปเจ็บมันทำไมเนี่ย โอ้ เจ็บมากไหมเจ็บมากไหมโหนั่งอยู่ดีๆก็โดนคนไม่ดีมาเตะเนาะทำไมน่าสงสารขนาดนี้เนี่ย
นั่งอยู่ดีๆอะไรยายเฌอแตมหมาน่ะมานั่งทำหน้าแบ๊วใส่ฉันขวางทางเดินด้วยฉันเห็นก็หมั่นไส้อะสิแล้วเธอว่าใครเป็นคนไม่ดี
ก็ว่าเธอสิเกเรแต่เช้าเลยนะยายปูเป้
ฉันไม่ได้เกเรแต่เช้าจ้ะฉันน่ะเกเรทั้งวัน
โถลูกหมาที่น่าสงสารแม่เดี๋ยวพาไปห้องพยาบาลนะ
ชะทำตัวเป็นคนดีสร้างภาพเห็นแล้วหมั่นไส้
ทาบะสควิชชี่แม่ซื้อมาให้กำลังฮิตเลยนะเนี่ยน่ารักสุดๆ
อีอะไรอะยายเฌอแตมดืยดืยเยยเยยแล้วนั่นอะไรอะเออเหรอเธอเอาเออมาเล่นเหรอเฌอแตม
อะไรกันล่ะยายปูเป้เธอไม่รู้จักหรอเขาเรียกว่าทาบะสควิชชี่เนี่ย อันนี้เขาทำเป็นช็อกโกแลตจ้ะไม่ใช่อึ
ช็อกโกแลตเหรอขอดูหน่อยสิ อี อ๋อเป็นช็อกโกแลตมันดึงดึงดีเหมือนกันนะเนี่ยน่าเล่นชะมัดเลยอะ
ก็ใช่สิเขาถึงได้ฮิตกันมากๆอยู่ไงจ๊ะเอาไปหน่อย
โอ้ย
ไม่เดี๋ยวฉันจะโชว์เธออะไร
ให้โชว์แป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเธอต้องมาให้ฉันเล่นนะ
ดูนี่นะ
ฮะ อุ้ยน่าเล่นจริงๆเลยอะไม่
เดี๋ยวค่ะจ้ะ
อุ้ย กลับเป็นแบบเดิมด้วยแล้วอันนี้ล่ะนี่ ฮะกลับเป็นแบบเดิมไหนๆเอาอีกอันสิ ไม่ อุ้ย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 สนุกจังเลยอะลองเอา3อันโยนพร้อมกันนี่ อุ้ยฉันชอบมากเลยอะยายเฌอแตมอุ้ยเฌอแตมเม็ดที่อยู่บนอันเนี้ยมันไปติดอันอื่นมันเละเทะไปหมดแล้วอะ
เธอ
อะไร
ฉันเล่นอยู่ดีๆเธอของฉันพังหมดแล้วเนี่ย
ก็ในเมื่อฉันเป็นคนทำพังแล้วอันนี้ก็เป็นของฉันละกันนะเพราะว่าฉันก็อยากเล่นมากเลยอะยายเฌอแตม
ไม่ได้ไม่ได้นะร้านเป็นของฉัน
ของทงของเธออะไรกันฉันบอกแล้วว่าฉันชอบฉันอยากได้ต่อไปเนี้ย3ชิ้นเนี่ยเป็นของฉันโอ้น่ารักมากเลยอะอยู่กับเราอะน่ารักไปอยู่กับยายเฌอแตมตั้งเยอะ
ไม่ได้ของฉันเธอทำอย่างนี้สิมันเป็นของฉัน
นี่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมตัวกันเล็กแค่นี้กล้าฮือกับฉันเหรอ เอาคืนมา อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆจากของเล่นของฉันห้ามเลยโตมาด้วยดูได้เท่านั้น
โหยปูเป้นี่เกเรจังแล้วต้องหาทางแก้แค้นแล้วเกเรนักใช่ไหมยายปูเป้ต้องใช้วิธีนี้ เอาขนมเทออกไปก่อน เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาแมลงสาบใส่เข้าไปแทนนี่เดี๋ยวเรานะจะแกล้งกินขนมอย่างอร่อยอร่อยสักพักยายปูเป้ก็ต้องมาแย่งเอาขนมเราเท่านั้นแหละเรียบร้อย
ยายเฌอแตมเธอบ่นอะไรอยู่เหรอ
โอ้เปล่าเปล่าจ้ะฉันกินขนมอยู่อร่อยมากเลย หวานอร่อยชะมัดเลยเหรอเนี่ย
อะไรเหรอกินขนมอยู่เหรอ ฉันเล่นของเล่นเธออะสนุกจังเลยอะเอาตามาแปะตรงนี้ แปะตรงนี้น้องแมวน่ารักจังเลยนี่จมูกสีชมพู
อะไรเนี่ยทำไมไม่สนใจนี่ยายปูเป้ยายปูเป้ ในปูเป้นี่ฉันกินขนมอยู่เนี่ยเห็นไหม ดมสิ อร่อยมากเลยเนี่ย
ขนมเหรอขนมอร่อยมากด้วยใช่ไหมไหนมาให้ฉันลองชิมหน่อยสิ
โอ้ยไม่ได้หรอกขนมของฉันอะกล่องนิดเดียวเอง
เอามานี่ฉันอยากกิน
ไม่ให้
แต่ฉันจะกิน
ไม่ให้
ไม่ได้ต้องให้ฉันฉันจะกิน
ไม่ได้
แต่ฉันจะ มา ฉันได้มาแล้วจ้า อุ้ยขนมน่ารักหน้าตาดีด้วยท่าทางจะเป็นของต่างประเทศเนาะ
โอ้ยยายปูเป้ขนมของฉันเธอต้องแบ่งฉันนะขนมของฉันเธออยากกินหมดนะ เอามาเอามาเอามาคือฉันมาเถอะ
ไม่ได้อ้อยเข้าปากช้างแล้วมีเหรอจะได้คืนฉันจะกินคนเดียวให้หมดเลยฮ่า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  ไอ้แมงสาบ
ฮ่า ทำไมเธอถึงไม่กินให้หมดเลยล่ะ
ยายเฌอแตมเธอแกล้งฉันเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้เธอเป็นเด็กเกเรเธอก็ต้องโดนเอาคืนบ้างสิ
นิสัยไม่ดี ฉันโกรธแล้วเฮ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยยังกลัวแมงสาบอยู่ด้วยเฮ้ย
กันบ้านทำเสร็จอีกแล้วครูต้องชมเราว่าเป็นเด็กดีทำกันบ้านมาส่งทุกวันทำถูกหมดด้วยอย่าปูเป้ กันบ้านเธอเป็นไงบ้างอะพร้อมส่งครูหรือยังอะ
ฮะการบ้านตายแล้วฉันลืมฉันไม่ได้ทำการบ้านมา3 วันแล้วอะเฌอแตม
ฮะ3 วันแล้วเธอจะทำส่งครูทานได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะดิทำไงดีอะอุ้ยฉันยิ่งไม่ค่อยฉลาดอยู่ด้วยทำการบ้านทำไม่ได้หรอก เธอดึงของเธอไปทำไมอ่ะ ฮะเธอกลัวฉันแย่งไปเหรออุ้ยเธอฉลาดมากเลยนั่นแหละเอาให้ฉันลอกเธอแป๊บเดียวก็เสร็จแค่นี้ฉันก็รอดอะไรอย่างเฌอแตม
ลอกกันบ้านอีกแล้วพอไม่ทำกันบ้านมาก็มาลอกเราทุกทีแบบนี้มันต้องเอาคืน
ลอกกันบ้านลอกกันบ้านนี่เดี๋ยวฉันจะใช้ปากกาอันนี้หลายๆสีเนี่ยที่แย่งเธอมาอาทิตย์ก่อนไงแต่ทำกันบ้านเนี่ยก็ต้องใช้สีน้ำเงินใช้สีอื่นไม่ได้เดี๋ยวคุณครูดูนี่วางไว้ตรงนี้โอ้บนโต๊ะมีปากกาหลายสีเก๋สุดๆเลยอะ ลอกวิชาไหนก่อนดีนะ
การบ้านก็การบ้านเราปากกาก็ปากกาเราย่างไปทิศที่แล้ว ยังจะมาเยาะเย้ยเราอีกแบบนี้ต้องจัดการนี่เอาปากกาของเราคืนมาก่อนเลยรู้จักฉันน้อยไปซะแล้วจะใช้สีฟ้าทำกันบ้านใช่ไหมยายปูเป้ เปลี่ยนไส้สีฟ้าออกสักเลยเอาสีส้มใส่แทน เรียบร้อยค่ะ แค่นั้นยังไม่พอเปลี่ยนไปให้หมดเลยทุกสี จะได้หาสีฟ้ากันไม่เจอ
ทำวิชานี้ก่อนดีกว่า สีฟ้า ไว้ทำกันบ้านส่งครู พาอ้าย ทำไมเป็นหมึกสีส้มเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นหมึกสีฟ้าสิตายแล้วตายแล้วทำไงดีเนี่ยหมึกสีฟ้าเป็นสีส้มงั้นที่อยู่ในสีส้มก็ต้องเป็นสีฟ้า งงไปหมดแล้วเนี่ย ภาษา ฮะ สีน้ำตาลไปไม่ได้ไงเนี่ยหมึกสีส้มกลายเป็นสีน้ำตาล ตายแล้วแล้วหมึกสีฟ้าฉันจะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยอันนี้สีน้ำตาลก็ต้องเป็นสีฟ้าแน่ๆภาษาไทยฮะ สีเขียวไอ้แย่แล้วหลายสีไม่มีสีฟ้าทั้งสีครูดุเราแน่เลยเนี่ยลบก็ไม่ได้เฮ้ยสีเขียวสีเขียวอันสุดท้ายแล้ว ภาษาไทยโอ้ยสีฟ้าอยู่นี่นี่เองอะใหญ่เฌอแตม
อะไรล่ะจ๊ะยายปูเป้
ฝีมือเธอใช่ไหมเนี่ยมาสลับไส้ปากกาฉันน่ะ
โอ๊ยตายนึกว่าปากกาของฉันฉันชอบสลับไส้ปากกาฉันเล่นอย่างนี้นี่แหละ
เธอตั้งใจแกล้งฉันแล้วมันเป็นปากกาลบไม่ได้ตั้งหลายสีฉันเขียนลงไปอ่ะฉันโดนครูทำโทษแน่ๆเลย
โอ้โดนทำโทษก็เรื่องของเธอสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าอยากเป็นเด็กเกเรดีนะ
ฮึฮึฮึ โอ๊ยง่วงจังเลยนี่ยายเฌอแตมวิชาเนี้ยฉันไม่เข้าเรียนนะ
เธอจะไม่เรียนได้ยังไงอะปูเป้
ฉันจะบอกครูว่าฉันปวดท้องฉันจะไปนอนห้องพยาบาลซะหน่อยฉันง่วงอ่ะแล้วเธออ่ะอยู่ในห้องเรียนอ่ะแก้ตัวกับครูให้ฉันด้วยแล้วครูสั่งงานอะไรทำแทนฉันด้วยงานที่ต้องเสร็จในห้องเรียนทำให้ฉันทั้งหมดการบ้านก็ทำเผื่อฉันด้วยนั่นแหละ ไปแล้วฉันจะไปนอนห้องพยาบาล ง่วง
โหอะไรกันเนี่ยยายปูเป้ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรออยู่ดีๆก็ไม่เข้าเรียนเฉยแล้วยังมาสั่งอะไรให้เราทำตั้งเยอะแยะเดือดร้อนเราต้องโกหกครูอีกแบบนี้ต้องเอาคืนให้เข็ดนี่เทน้ำไว้ปนเก้าอี้ยายปูเป้สักเลยนี่เดี๋ยวกลับมานะนั่งปุ๊บก้นเปียกปั๊บจะได้ไม่กล้าทำตัวอย่างนี้อีก
โอ้ยนอนเต็มอิ่มสบายชะมัดเลยว่าไงจ๊ะแก้ตัวแทนฉันแล้วใช่ไหม น่ารักมากเลยนะจ๊ะยายเฌอแตม มีเพื่อนดีๆก็ดีอย่างนี้นี่แหละ วันหลังเอาอีกนะเวลาฉันง่วงอะ อะไร อะไรเนี่ยยายเฌอแตมทำไมเก้าอี้ฉันเปียกมากมายขนาดนี้เนี่ย
เธอฉี่ราดไม่ใช่เหรออี
ฉี่แล้วอะไรฉันยังไม่ได้ปวดฉี่เลยเก้าอี้ฉันเปียกอยู่แล้วโหเปียกเยอะมากอ่ะนี่เธอทำใช่ไหม
อย่ามาว่าฉันนะฉันไม่ได้รู้ฉันไม่ได้เห็นฉันไม่ได้เป็นคนทำ
นี่ไงน้ำขวดน้ำเธอมีน้ำเหลืออยู่แค่นี้เองที่เหลือมันอยู่บนเก้าอี้ฉันหมดเลยใช่ไหม
อุ๊ยตายเมื่อกี้ฉันคงทำน้ำหกใส่เก้าอี้เธอนะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะยายปูเป้ ฮะ
โหยแล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ยเปียกเยอะขนาดเนี้ยโอ้ยต้องยืนให้แห้งก่อนแล้วมั้งเนี่ย ยายเฌอแตมแสบบ้างนะเดี๋ยวนี้
โหอันนี้มันทาแบบสควิชชี่แบบใหม่สิโหแค่1 บาทเอง โอ้ my gosh ของดีๆสวยๆเยอะไปหมดเลยเห็นอะไรก็อยากจะซื้อเนี่ย
อะไรยายเฌอแตมอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่อะไรอ่ะเธอฉันถามแล้วเนี่ยเธอตอบฉันสิ
อ๋อทาบะสควิชชี่จ้ะ
อุ้ยน่าเล่นนะหนึบหนับหนึบหนับมากเธอสั่งเลย
โอ้ยอ่ะแม่ฉันไม่ให้
ทำไม แม่เธอไม่ให้สั่งเหรอแม่เธอห้ามเธอไม่ได้ห้ามฉันนี่มาฉันสั่งเองเอามา10 ชิ้นเลย
เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะไปตัดเงินแม่ฉัน
โอ้ยแม่เธอใจดีจะตายแค่นี้แม่เธอไม่ว่าหรอกตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้เป็นรูปหนูเอาด้วย
เธอเราต้องดูรีวิวก่อน
นี่แหละเอาอันนี้เอามาอีก10 ชิ้นเลยฉันชอบมีของเล่นเยอะๆ
ไม่ บอกว่าไม่ได้ไงเดี๋ยวแม่ดุฉันน่ะ
ใหญ่เฌอแตมอย่าเรื่องเยอะนะเดี๋ยวฉันสั่งไปนะพอของมาส่งเอามาให้ฉันด้วยนะพวกเนี้ยไม่ใช่ของเธอ
เสร็จแน่เลยแม่ต้องดุเราแน่เลยไอ้ปูเป้ทำเราเดือดร้อนอีกแล้วเนี่ยแบบนี้ต้องเอาคืนนี่กระติกน้ำของยายปูเป้แล้วก็น้ำมะนาวที่ได้หยิบมาจากโรงอาหารใส่น้ำ มะนาวเข้าไปเลยอย่างนี้ อีกนิดนึง โอเคพอละ แล้วก็ ยายปูเป้ ยายปูเป้
อะไร
นี่ไงนะเธอลืมที่โรงอาหารน่ะ
ฉันลืมไปที่โรงอาหารเหรอเฮ้ยฉันนี่ขี้ลืมจริงๆเลยถ้าฉันไม่มีเพื่อนดีๆอย่างเธอฉันคงลำบากอ่ะฉันแต่
ใช่เลยจ้ะ
เห็นแล้วก็หิวน้ำจังเลย ทำไมน้ำฉันเปรี้ยวปี๊ดขนาดนี้เนี่ย
ฉันไม่รู้
เธอจะไม่รู้ได้ไงเธอเป็นคนเอาของฉันมาจากโรงอาหาร
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้อ่ะฉันคิดว่าฉันเจอกระติกน้ำเธอแล้วฉันก็เจอน้ำมะนาวและฉันก็เห็นว่าน้ำเธอ มันยังไม่เต็มฉันก็เลยเทไปให้เต็มเลยไงฉันหวังดีจริงๆนะเนี่ยฉันไม่คิดเลยว่าจะทำให้เธอกินไม่ได้เลย
เฮ้ยยายเฌอแตมเธอแกล้งฉันเธอแกล้งฉัน
โอ้ขอโทษก็เพราะเธอเกเรฉันก็เลยต้องหาอะไรแก้แค้นเธอสิ
ตัวแสบ แกล้งฉันได้
เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวไปซื้ออะไรที่หน้าโรงเรียนดีกว่า
เดี๋ยวสิเฌอแตมเธอจะไปไหน
ไปซื้อขนมหน้าโรงเรียนไง
นั่งก่อน อุ๊ยฉันอยากได้ของเล่นที่ป้ามาขายอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะแต่ฉันไม่ได้เอาตังค์มา อันเนี้ยฉันขอแล้วกันนะเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวฉันซื้อมาแล้วฉันให้เธอดูนะเวลาฉันเล่นน่ะว่าสนุกแค่ไหน
ไม่ตังฉันได้มาตังค่าขนมฉัน
ตังเธอก็เหมือนตังฉันแหละเราเพื่อนรักกันเธอไม่รักฉันหรอ
โอ๊ยยายปูเป้เอาอีกแล้วแย่งเงินเราตลอดแบบนี้ต้องเอาคืนยายปูเป้ จะกลับบ้านแล้วเธอไม่เติมลิปสติกเลยเหรอ หน้าเธอดูซีดๆนะ
หน้าฉันซีดเหรอเดี๋ยวต้องเติมลิปสติกซะหน่อยเดี๋ยวขอเช็คกัน
เดี๋ยวลิปสติกของยายปูเป้มาสลับกับลิปสีดำที่เราเอามานี่ แล้วก็เก็บลิปของยายปูเป้เป็นของเรา ยายปูเป้
ฉันว่า
จะดูอะไรอ่ะ
ฉันก็เช็คกันสิว่าฉันหน้าซีดจริงไหมลิปที่ทามาหลุดหมดแล้วเนี่ยต้องเติมหน่อยละต้องเติมหน่อยละ
ทาเลยสิ
นี่ฉันก็ต้องใช้ความคิดในสิว่าฉันจะทามุมไหนยังไงดี
ทาทั้งปากเลยก็ได้
ทาทั้งปากเลยเหรอมันก็ดูไม่ธรรมชาติสิเราเป็นเด็กนักเรียนนะ
มานี่มานี่ฉันทาให้
อ่ะทาให้หน่อย เอาสวยๆนะให้แบบสวยแบบธรรมชาติธรรมชาตินะจ๊ะ
อย่าเปิดปากสิเดี๋ยวฉันก็
เธอแน่ใจนะว่าเธอทาแล้วจะธรรมชาติเนี่ย
ธรรมชาติสุดๆเลยจ้ะ
เป็นไงหน้าฉันหายซีดยัง
หายซีดเลยจ้ะ
ดูสิฝีมือยายเฌอแตมแต่งหน้าให้จะเป็นยังไง ยายเฌอแตมเธอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยตายแล้ว น่าเกลียดมากเลยอะ แล้วฉันจะลบยังไงอะทิชชู่อยู่ไหนเธอมีทิชชู่ไหม
ไม่มีฉันก็ใช้ลิปสติกของเธอ
ไม่ใช่อันนั้นมันไม่ใช่ของฉันแน่ๆของฉันมันสีแดง
วันนี้เธอจะเอามาผิดอันก็ได้
แล้วฉันจะกลับบ้านยังไงล่ะปากจะเป็นอย่างเงี้ยต้องไปล้างแล้วยายเฌอแตมเธอเกเรแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้เกเรหรอกจ้ะฉันแค่เอาคืนเด็กเกเรเฉยๆอันนี้ฉันเอาคืนนะบ๊ายบาย
เฮ้ยยายเฌอแตมเราจะออกจากเรียนได้ยังไงเนี่ยสภาพแบบนี้เนี่ย ไม่น่าเป็นเด็กเกเรเลยต่อไปเราจะเป็นเด็กดีแล้ว
แบบนั้นนะคะ